สบายดี สวัสดี FC เบิร์ดสุขูสุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะ อยู่ทงไห่ทงนา พร้อมกับเป็นเด็กเลี้ยงงัวอีกแล้วเนาะมื้อนี้ เลี้ยงงัวยามแลงเพราะว่าคันสิเลี้ยงแต่เว้นเพิ่นก็บ่อยู่เนาะ เพิ่นแล่น อยู่กับบรรยากาศ หากระดำนาแล้ว <laughs> หากะแล้วแถวหนทาง สาวขนนาลาย หน้าไห่ใหญ่ยังเหลือ ไห่เดียวเนาะ แล้วก็ไห่ตากล้า ตากล้า หนึ่งสอง สามสี่ แถวโคกยังเหลือ ห้าไห่เนาะแต่ก็ไห่บ่ได้ใหญ่ แถวรูปนี่แมน หนึ่งสองสามสามเนาะ ยังเหลือบ่หลายปานใดดอกบ่ฮอด10ไห่ ก็สิได้แล้วนะ ม่วนเด้ งัวเฮาก็บ่อิ่มหลายมื้อเลย เพราะว่าฝนตกเฮาก็บ่ได้ดำเนาะอะไร ฝนตกเฮาก็บ่ได้เลี้ยง <laughs> เว้าไปทั่วทีปว่าบ่ได้ดำ บ่ได้เลี้ยงงัวฝนตกก็ได้ นาสาวคน ข้าวก็ยังบ่งามแต่นาผู้อื่นงามแล้ว มือกะเขียวเขียวหาก็ขึ้นแต่ลกกา ขึ้นแต่ลกกาก็เลี้ยงงัว อันนี้ก็เป็นธงมักกะทุน งัวตัวใดบ่พังความก็ยิงเอาเนาะ งัวตัวใดพังความก็แพง ตัวใดบ่พังความก็ถึกมักกะทุน งัวก็ดื้อดื้ออยากกินแต่แคมข้าวเนาะ คันบ่กินแคมข้าวเพิ่นก็บ่อยาก ป่วงแล่นหันยิงอีกงัวก็ได้ งัวผู้อื่นหาฮู้คือเต่าเนาะงัวสาวคนหา ไปเป็นนาลีเป็นอะหล่อ เป็นจนเว้าบ่ถูกพู้นแหละ นั่นเด้อนั่นเด้อ งัวก็ยังบ่หลายปานใดเฮาก็สิท่าให้มันตุ้ยเนาะ เพราะว่าพ่อก็อยากได้ แผงโซลาร์เซลล์เพิ่นก็ทอมไว้หั้นแหละ งัวเถิก เพิ่นว่าเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ เพราะว่าอยากให้มันตุ้ย แฮ่งสิน้อยลงนับมื้อแล้วเฮาคันเฮาได้ขายอีกอะ นี่แต่เฮาก็ยังบ่ได้เคยขายเท่าแต่แบ่งให้อ้ายเพิ่นเนาะ แต่คันไปขายก็พอดียังเหลือน้อยหนึ่ง สิขาย สองโตพู้นแหละมันจั่งพอเนาะจัก เท่าใดแผงโซลาร์เซลล์อันนั้นก็ได้ ງົວເຮົາກໍຢູ່ໃນແຄມນາຕົວເອງ ดำพร้อมกัน ข้าวอ้ายตอกเขียวและไฮ่ใหญ่ๆ พู้นแหละข้าวอ้ายเพิ่น คันไฮ่น้อยๆ นี่แม่นนาสาวขน ตอนนี้งัวก็เข้าป่าแล้ว ป่าที่สาวขนหาเห็ดหั้นแหละอันนี้ หาเห็ดบ่มีเห็ดหั้นแหละเนาะ หลบเอาแม่ หลบเอาแม่ ยุงลายค่ำๆ เลย ออกมาอีนาง ออกแม่ พวกเพิ่นก็จะกินอยู่ใน เพราะอยู่ในมันก็มีหญ้าแน่ อยู่แถวนอกเพิ่นบ่มีหญ้า จักแล่นมาแต่ไส อึกกระทึก <laughs> บ่แม่นไปกินข้าวเขาบ่จัก เลี้ยงงัวคนเดียว เลี้ยงอยู่นาเจ้าของเองเลยเนาะ บ่ได้ไปเลี้ยงทางอื่นดอก อันนี้ก็เป็นนาสาวขนเบิด แต่บ่ได้เฮ็ด เป็นนาเฮือ คันเฮ็ดก็พอดีค้างเหลืองเนาะ นาบ่แม่นน้อยๆ พี้ อันนี้หาลวงกว้างเนาะ มาฮอดกกไม้สองกกอันนั้น แล้วก็ลงไปพู้นนาก็ได้ บ่แม่นน้อยๆ เนาะ นานี่หลาย คันเฮ็ดแล้วก็พอดีค้างเหลือง <laughs> เติบหนึ่งอยู่ดอก งัวก็บ่ได้อยู่ โอ้ย บัดงัวผู้อื่นหั้นนะ เป็นตาแพงแท้ แบ้ก็ดื้อๆ โตสีดำค่ะ แบ้ผู้อื่นหาปล่อยเนาะ บ่ได้ยากเลี้ยง แต่แบ้เฮือนสาวขนปล่อยบ่ได้ ดื้อกินข้าวคืองัวนี่ เลี้ยงงัวสบาย ย่างตามหนทาง แต่ฝั่งนี้บ่แม่นนาสาวขน ตอนนี้งัวเฮาก็ลงมากินน้ำ โอ้ โอ้ กินน้ำอยู่แคมหนองสระใหญ่ บักใหญ่หนึ่ง น้ำหลายหลาย ปีแต่เก่าสาวขนลอยหวิด ปีนี้ยังบ่เคยลอยจักเทื่อ สิหวิดอยู่บ่ น้ำยังบ่งามปีนี้ เพราะว่าน้ำยังบ่ได้ล้น น้ำหลายอีหลี ป๊าดโท้ ปลาซิวน้อย ว่อนแยบๆ แล่ง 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 เฮ้ย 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 เริ่มอิ่มแล้ว อิ่มคักเลย บักเถิก ท้องปุ้ง แล่ง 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 เสียงหมูน้อยฮ้องอูกๆ เลย อยากแล้วหมูน้อยก็ได้ บรรยากาศแคมหนองสา หนองสาก็ใกล้กันกับเถียง ติดเถียงเลย คันพายก็มีแต่หัวสีไค คันผู้ใดย้านน้ำนี่ก็บ่กล้าลงหลิ้นผู้แลนผู้เดียวนี่ แต่กี้สาวขนแม่นเอากกกล้วย กกกล้วยในสวนหั้นแหละเนาะ เอามาลอยหลิ้นตุ้มตุ้มตุ้ม แต่ใหญ่คุมื้อนี้ก็ยังบ่ได้ลงหลิ้น เฮ็ดเฮือ เฮ็ดเฮือหลิ้นน้ำ คันมีตีนรถหลิ้นก็พอหลิ้นอยู่ เพราะว่าน้ำมันเลิก คันเฮาสิลงหลิ้นก็ย้านตายจากน้ำ อยากเลย หมูน้อยก็อยากหำแล้ว จักหน่อยสิมาเกือ ผูกงัวก่อน หมูก็มีแต่โตหุ่นดีๆ เกือหลายอยู่หากบ่ตุ้ย หุ่นดีแฮงอีหลี จ่อย เฮ็ดกอกวอกอยู่ <laughs> หลานเปิ้นมาไล่งัวซอย ออกแม่ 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 เออ อีผักเวอร์ โดย ดุแท้เนาะ แล่ง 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 เฮาก็สิไล่เข้าคอกเนาะ เพราะว่าเฮ็ดเวียก จักหน่อยเฮาก็สินึ่งข้าวนึ่งน้ำ มันก็อิ่มเติบแล้ว เฮาก็สิได้ไล่งัวเข้าคอกแล้วเนาะ แล่ง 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 ตอนนี้เนาะ สาวขนกะเอางัวเข้าแหล่งแล้วแล้ว กะสิได้หลกกล้าก่อนเนาะ เพราะว่ายังเว็นอยู่ 5 โมงแล้ว ตะเว็นกะยังสูงอยู่ เฮากะสิหลกกล้าก่อนเนาะ จั่งสิไปเกือหมูเนาะ เอาเลยเนาะ คลิปนี้สาวขนกะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อ ถ้าผิดพลาดประการใดสาวขนกะขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวขนในคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ